สวัสดีทุกท่านครับ ลำโพงดึงนก HP สี่พัน Titanium จากร้านณรารังนกนะครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง ใช้ในการดึงนกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงนกปากปล่อง นะครับ ดึงนกภายในนะครับ ซึ่งตัวของ ลำโพงตัวนี้นะครับ เป็นไซส์ขนาด ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตัวลำโพงเนี่ยขนาดสามคูณเจ็ดนิ้ว นะครับ body เป็นไฟเบอร์อย่างดีทั้งหมด นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติในการกันน้ำ นะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ เป็น Voice Titanium นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น นวัตกรรมของลำโพง อีกขั้นหนึ่งนะครับ ที่พัฒนามา ทางร้านก็จัดให้ครบชุดนะครับ ชุดนี้ติดคอนเดนเซอร์ ติดสายนะครับ แล้วก็มี ปลอกกันความชื้นสวมให้ครบนะครับ นี่นะฮะ สามคูณเจ็ดนิ้ว Body Fiber White Titanium นะครับ เหมาะสำหรับการดึงนกปากปล่องนะครับ ทำเป็นลำโพงเรียกรอบทิศทาง แล้วก็เป็นลำโพงนำภายในตึกนก นะครับ ประสิทธิภาพเยี่ยมมากนะครับ ตัวนี้ สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนกนะครับ ขอบคุณครับ